ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Free Fire นะครับ ว่าไม่ได้มาทำมานานมากเลยนะ เล่นแต่ Roblox นะครับ ตอนนี้ไม่รู้แล้วเฮ้ย เออ ดับเขียว อ๋อในกิจกรรม เอ๊ะ เฮ้ย ได้อยู่นะครับ ได้อยู่นะเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรละ เรียกว่าจะลองมาเล่น สี่ วี สี่ นะในแบบ ธรรมดานะครับ ไม่ใช่เทเลไซไม่ใช่เกาะใหม่นะครับ ก็จะลองเล่นถ้าไม่เสียงรบกวนขออภัยสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่เคยได้เล่น Free Fire นานนะครับ คลิปก็ไม่เคยได้ลงนานแล้ว นั่นสามสี่วัน เอ้ยจำไม่ได้นะครับว่านานขนาดไหนแล้ว เสียงรบกวนอาจจะดังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเพิ่มเสียงเกมแป๊บ ไปกันนะครับ โอ้ย โรงสีเปิดมา เอา ปัก เอา เอาซื้อไม่ทันหรอครับเนี่ย โอ้วิวิเกือบตก ซื้อปืนไม่ทันเล่น ยู เอส บี จะไหวไหมครับเนี่ย จะไหวไหมครับเนี่ย อันนี้ไม่ได้ อันนี้ Free Fire ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ เล่นแต่ Roblox ไม่รู้ฝีมือจะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่า รู้สึกไม่ได้เล่นนานแหลกขึ้นเลยนะครับเนี่ย เฮ้ย โอ้ อ่ะโอ้ย โอ้ไปกันตอน อืมโอ้โอ้โอ้โห ถ้าเต้นเมื่อกี้สุ่มมาจากตู้นะครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เม็ดหนึ่งนะครับ นึกว่าจะไม่โดนหัว
ว่า ว่าน่ะเป็นเป็นเป็นลมมาแล้วเหรอ ตายบ่มึงอ่ะ หืม หืม หืมตายแบบนี้แล้วเหรอ
เอาลืมถือปืน
เอา เอา
จะเสร็จไหมครับเนี่ยโอ้โห เอา เอา จบเลย ปึ๊บ จบเลย โอ้โหไวมาก สวัสดีกันนะครับกับไอวอลลูกเดียวพอ ถ้านั่งมาปกตินี่เป็นท่าบูย่านะเวลาชนะ แต่เออท่าตีลังกามาแทนนะครับ
บอกกูเฮ็ดเป็นบนเป็นล้อมาบ่เฮ็ดนะ
ไม่กล้าโบกอะ
เออ โอ้นิ้วมือแหม โอ้ นิ้วมือเล็บมือเป็นตาย้านแท้ โอ้ยโอ้ยออกมาแล้ว โอ้ยโอ้ยออกมาแล้วโอ้ย
เฮ้ย เอาเพื่อน
อืม ผี ไปไปตีผีอ๋อ
โอ้โห โอ้โห นี่ดีครับ รออะไร เราไปก่อนนะครับ มันหัวไม่ได้มันอยู่ด้วยกัน ไป ต่อไป เอ็ม โฟร์ เอ วัน ไอ้วอลเมื่อกี้ไม่ได้ใช้ เกาะ เอ็มมาก่อนก็สิไอ้วอลอีกโลก หมวกยังไม่ต้องเซิร์ฟว่าเผื่อเขาไม่ได้ยิงหัวนะครับ เดี๋ยวขอดู ทีมโน้นมีคนก็สังหารคนเดียว ผมอยู่อันดับสอง อันดับหนึ่งอะ อืม อันดับหนึ่งเบอร์หนึ่งครับ เฮ้ย
เขาเฮ็ดอีหยัง
แป๊บ
มึงผีหลอก
เอาอะไร
มึงผีหลอกน้อย
เฮ้ย
<laughs> เอาอันนั้นแม่เปียงค่อยเป็นจังซั่นคือบ่เบิ่งรู้จัก
โอ้โห
เบิ่งก็เบิ่งอุบาทอุบายโพดโทรศัพท์ก็ได้
โอ้ แป๊บนึงนะครับ
บ่ดับจักเที่ยวะนี่แหม
แตก แตกเลยนะครับเนี่ย <laughs> คนสุดท้ายไม่ได้ซื้อปืนชาร์จไป อันนี้มา เพื่อระยะประชิดนะครับ เอาซองไป เอาไว้วอลไปด้วย เอาอันนี้ก็ เอาไว้วอลลูก
เบิ่งเขาเฮ็ดหยังบ่เป็นตานั่นก็โทรศัพท์เขาสิก็เบิ่งเลย
อันนี้ก็อันนี้นะครับ
นี่ก็เล่นแค่อันเดียว
ไป เฮ้ย เบอร์หนึ่งเน็ตหลุด ไหน โอ้ย เบอร์หนึ่งหก เอาทำไม เอาเน็ตหลุด จะไหวไหมเนี่ยครับ เบอร์หนึ่งเน็ตหลุด โอ้โห หลุดอะไรเวลานี้
เออ
มันหลุดอะไรเวลานี้ครับเนี่ย
อันนั้นอยู่คอมันน่ะ
เอ้ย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  อืม ไม่มาตรงนี้
โอ๊ยตาย
เดี๋ยวอ้อมหลังเลยนะครับ
โอ๊ยตาย
โอ้ย อุ้ย มีคนดัก ป๊บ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 เอ้า อุ้ย เข้าหัวด้วย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทั้งหลัง
ผมไม่ได้ซื้อหมวกมา
ทั้งหลังทั้งหลังโอ๊ยทั้งหลัง ทั้งหลังโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอ้า อันนี้บอท
โอ๊ย ทั้งหลังละละโอ๊ย
นี่ เอ้า เดี๋ยวบอท บอทจะได้ไหมครับเนี่ย เดี๋ยว ยิงไม่ค่ะ ยิงไม่โดนด้วย
โอ๊ยตาย แม่มึงเลือดแดงจึ้งๆซะน่ะ ไปเอิ้นคนมาซอยเป็นหยังล่ะ โอ้ยหยอก
เอา เอา หมดแล้ว ไอ้วอไม่มีครับผมจอย
ถูกเล่นงานหรือเปล่า
จะได้ไหมครับเนี่ย คะแนนเท่ากันแล้ว
เปล่าแม่ลำเจียก ดีนะที่พาไปหาสมุนไพรแถวนั้น ไม่อย่างนั้นเองก็คงจะตายอยู่แล้ว ขอบคุณแม่ลำเจียกมากนะจ๊ะ
เอ้ย
ไอตัวที่มันจะฆ่าฉันมันตัวอะไร
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ที่นั่นมันเป็นป่าช้าของพวกโจรมากว่าร้อยปี
อ้อมดีกว่าครับ มันอาจจะอยู่ตรงแถวบ้านแน่
โจรบางคนมันมีวิชา มันเรียนคุณไสยดาบ สุดท้ายของก็เข้าตัวมัน พอมันตายมันก็เป็นสางเป็นอสุรกาย ชดใช้กรรมไม่มีที่สิ้นสุดเวียนว่ายตายเกิดอยู่ที่นั่น
ฟัง เอ้า
ฉันเกือบไปช่วยผู้หญิงคนนั้นได้อยู่แล้ว
เออโอ้โห
เขตป่าช้านั่น มีอาคมกำกับไว้ป้องกันให้ผีพรายออกมาไม่ได้ ใครที่อยู่ข้างในแล้วก็ไม่มีทางรอดออกมาได้แต่
อันนี้
เองกลับรอดออกมาได้
F O F F อ๋อโอ้นะครับกินนำเลยครับเนี่ย
แสดงว่า เองต้องมีอะไรที่ทำให้ผีพรายทำอะไรเองไม่ได้
เอาเย็นนิ่ง
แสดงว่าเองมีเบี้ยแก้ใช่ไหม
ป๊บ ครับ
ฉันไม่ได้รู้เรื่องด้วย ฉันไม่ได้เป็นคนสั่ง
อ้าว
ลูกน้องของฉันมันทำกันเอง ฉันจะเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ
แต่เองเป็นลูกพี่พวกมัน
เอ้ยทำไมชื่อ เอ้ยชื่อคนเมื่อกี้
ฉันต้องรับผิดชอบอะไร
คล้ายๆแฟมโมซี่เลยครับเนี่ย ชื่อรู้สึกคล้ายๆแฟมโมซี่เลยนะครับ
ที่มันตาย มันก็เหมือนเหยื่อทั่วไปที่ถูกเราฆ่าตอนออกปล้น ถ้าจะมีใครเดือดร้อนจริงๆก็คือนางน้ำผึ้ง แล้วมันเป็นอะไรไหม
ชื่อเหมือนแฟมโมซี่เลย
แต่ข้าก็ต้องมาเตือนเอง อย่าคิดที่จะทำตามลูกน้องเอง ที่มันอุตริหาเรื่องใส่ตัว
ลูกน้องฉันมันหวัง อยากให้ฉันเก่งเหมือนพ่อเข็มขันต่างหากล่ะ
แต่มันจะไม่ได้ผลกันอย่างนั้น เพราะอาคมของสายจำจะทำให้เองกลายเป็นสางเป็นอสุรกาย ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด หากเองควบคุมมันไม่ได้
อุ้ยโอ้
ถ้าเองไม่เชื่อข้า
โอ้โหมันมาดักตรงนี้เลย
เองก็อย่าให้เสือพันรู้เรื่องนี้
บอทไม่ดู
ข้ามาเตือนเอง
โอ้โหโอ้โห โอ้โห ดู ดูวิ่ง ดูวิ่ง ไหน นี่ โอ้โห เลือด คนเดียว
พ่อรู้ว่านางน้ำผึ้งมันมีเบี้ยแก้ ผาเดือดร้อนแน่
คนเดิมไม่เปลี่ยน ก็ส่งไม่ได้ตายแล้วก็ส่งไม่ได้
เพราะคนเดียวในฝูงโจรที่มีเบี้ยแก้ก็คือครูลอย ถ้าพ่อรู้ว่าไอ้ผายังเก็บของครูลอยติดตัวเอาไว้ ก็แสดงว่าไอ้ผาขัดคำสั่งพ่อเลย
แห่แห่
พ่อเรียกฉันมานี่เพื่ออะไร
คนนี้นำนะครับ อันนี้ไม่ได้ตัดต่อเลยทั้งสิ้นนะครับ
กูได้ยินมาว่าอีเงียมตัวดีของมึงมันทะเร่อทะร่าเข้าไปที่ป่าช้าร้อยปีจนถูกผีไพรเล่น
อันนี้ตรงๆเลยครับ งั้นก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ไม่ต้องห่วง